สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดเรื่องราวอัปเดตของ Captain America New World Order นั่นเอง อย่างที่ทุกคนรู้กันเนี่ยนะครับหนัง Captain America เนี่ยจะเชื่อมโยงไปกับหนัง Thunderbolt อย่างแน่นอน เพราะว่าเกี่ยวกับการเมืองอเมริกานะครับและดูเหมือนว่าศัตรูเนี่ยก็จะเป็นรัฐบาลสหรัฐด้วย เพราะณตอนนี้เองเนี่ย director ของ ซี ไอ เอ ก็คือตัวของวาเลนติน่าเดอฟอนเทนถูกไหมครับ วันนี้เรามีข้อมูลอัปเดตใหม่มา ตอนนี้ข่าวใน Captain America แน่นอนสิ่งที่จะมาแน่ๆเนี่ยนะครับผมก็คือวายร้ายเนี่ยคือ The Leader ถูกไหมหลายๆคนบอกว่าจะถูกนำมาเพื่อเอามาสร้าง Super Soldier Serum ให้กับทางรัฐบาลอเมริกาเพื่อสร้างกองทัพ Super Soldier ขึ้นมาครับ นอกจากนี้เองเนี่ยตัวของวาวเองนะครับผมก็น่าจะมีการก่อตั้งทีม Serpent Society ขึ้นมาด้วย ซึ่งจะเป็นทีมวายร้ายที่มีธีมเกี่ยวกับงูเนาะตรงนี้เองก็คิดว่าพอเป็นในหนังเนี่ยก็เดี๋ยวคงจะมีการ adapt อะไรกันไปนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าเรามามองกันทีมของรัฐบาลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นทีมฮีโร่ถูกไหมอาจจะเป็นทีมภารกิจมืดทีม Black Ops ทีมอะไรก็ได้ เพื่อเอามาทำภารกิจอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็จะมีตัวของ Thunderbolt Ross เนี่ยเข้ามาร่วมแสดงด้วยโดยตัวของ Harrison Ford จะมารับบทนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็น่าจะเป็นการเปิดตัวตัวของ Red Hulk ขึ้นมาเท่ากับว่าเรื่องนี้มีอะไรดำเนินไปหลายเรื่องมากแล้วมันก็จะเชื่อมไปต่อถึงเรื่องราวใน Thunderbolt ใน Thunderbolt เองเราเห็นข่าวกันมาแล้วว่าจะเป็นทีม Thunderbolt เนี่ยไปนำ Adamantium มาจากเทียมัตถูกปะแล้ว Adamantium คืออะไรวันนี้เราจะมาโฟกัสกันตรงนี้แหละครับมันจะเชื่อมมาตั้งแต่หนัง Captain America เลย ตรงนี้เขาบอกว่า Adamantium อ่ะจะถูกเปิดเผยมาถูกแนะนำให้เรารู้จักตั้งแต่ในหนังกัปตันแล้วนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยจะไปทำภารกิจเต็มๆกันในหนัง Thunderbolt ตรงเนี้ยทำไมเขาถึงต้องแบบเกริ่นมาถึง สอง เรื่องเลยล่ะ นั่นเป็นเพราะว่า Adamantium เนี่ยจะเป็นแร่ที่สำคัญมากๆ เพราะมันคือแร่ที่ทำกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนขึ้นมาครับและตรงนี้เองอ่ะเขาก็น่าจะเล่นให้มันไม่ได้เหมือนกับใน comic อะนะแร่ Adamantium ในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์เนี่ยน่าจะเป็นแร่ที่อยู่ในตัวของเทียมัตตรงนี้เองผมคิดว่าไอ้แร่ตรงนี้จะมีบทสำคัญด้วยใน Captain America นะแต่ถ้าเป็นในหนัง Thunderbolt อ่ะคือการไปเอาแร่นี้มาจากเทียมัตเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นในหนัง Captain America เนี่ยอาจจะเป็นการที่ว่ามีคนเนี่ยนำแร่นี้หลุดออกมาสู่ตลาดมืดสู่โลกได้ แล้วทางอเมริกาเนี่ยก็ได้ตัวอย่างแร่นี้มาโดยทีม Serpent Society เนี่ยนะครับที่ถูกตั้งโดยวาวเนี่ยจะมีหน้าที่หลักไปการชิงแร่นี้มา ซึ่งอาจจะไปชิงจากตลาดมืดไปชิงจากอะไรมา แล้วก็เอามาวิเคราะห์ ปรากฏว่าวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดมากเลยต้องหาเพิ่มนะครับก็จะนำไปสู่เรื่องราว Thunderbolt ตรงนี้เองอ่ะคิดว่ามันน่าจะเป็นการเกริ่นมานิดหน่อยนะไม่ได้เป็นการแบบเจอขุมแร่อะไรนู่นนี่นั่นใหญ่ขนาดนั้น เพราะว่าเนื้อเรื่องใน Captain America สี่ จริงๆเองเนี่ยยังมีอีกหลายจุดที่ต้องเล่าถูกไหมมันมีตัวละครเยอะเต็มไปหมดเลย ก็น่าจะกระจายกระจายกันไป แล้วก็มีเส้นเรื่องหลักอย่างหนึ่งซึ่งเส้นเรื่องหลักตรงนี้น่าจะเจาะไปที่เรื่องราวของ Serpent Society และการเมืองภายในของอเมริการวมไปถึงตัวของ Thunderbolt Ross มากกว่า แต่ก็มีภารกิจในการเอา Adamantium มาเนี่ยเป็นตัวเสริมนะครับผมที่ทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็สามารถปูทางไปสู่เรื่องอื่นๆได้ด้วย เพราะฉะนั้นเองสิ่งที่เราสามารถคาดหวังจากการรอดูหนัง Captain America สี่เนี่ยหลักๆนะครับผมจะมีอยู่ สี่ จุดก็คือ หนึ่ง เลยเราจะได้เจอกับแซมในฐานะของ Captain America คนใหม่แบบเต็มๆถูกไหม สองนะครับผมเราจะได้เจอกับการเมืองภายในของอเมริกามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวของวาวหรือว่าตัวของ Thunderbolt Ross ที่จะมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของอเมริกานะครับแล้วเราก็จะได้เห็นทีม Serpent Society ด้วยถูกไหมตรงนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นทีม Super Soldier ที่ถูกสร้างโดย The Leader หรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่เอาเป็นว่าจะมีตัวร้ายอยู่ค่อนข้างจะหลากหลายตัวมากๆ แล้วก็จะมีตัวที่แบบกึ่งร้ายกึ่งดีทั้งดีทั้งร้ายแต่อาจจะค่อนไปทางร้ายหน่อย ไม่ว่าจะเป็นตัวของวาวเองก็ตามหรือ Thunderbolt Ross เนี่ยก็อาจจะมีความแบบดีๆร้ายๆด้วยเหมือนกันนะตรงนี้ก็เป็นข้อที่สามนะครับคือจะมีตัวร้ายเยอะมากๆเลย ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับข้อที่ สี่ ก็คือเราน่าจะได้รู้จักกับ Adamantium แร่ที่จะเป็นโลหะสำคัญมากๆ ที่จะนำไปสู่เรื่องราวของ Mutant เรื่องราวของ X-Men อะไรต่อได้ในอนาคตครับเท่ากับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลย เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ